สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาบอก บอกจุดสังเกตของนมผึ้งแท้นะคะ ไม่ให้คุณลูกค้าตกเป็นเหยื่อพวกมิจฉาชีพนะคะ อันนี้เป็นนมผึ้งยี่ห้อ Nature King นะคะ ของแท้มีแค่สองขนาดเท่านั้นนะคะ ขนาดแรกคือ สามร้อยหกสิบห้า เม็ดนะคะ ทานได้หนึ่งปีนะคะ ขนาดที่สองนะคะก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดนะคะ ทานได้สี่เดือนนะคะ ขนาดหนึ่งปีนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดนะคะ ปกตินะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ต่อวันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีนะคะ จุดสังเกต ข้อแรกนะคะ จุดสังเกตข้อแรกนะคะ ว่านมผึ้งของแท้นะคะ นี่ค่ะ สังเกตตรงสติกเกอร์ สติกเกอร์ต้องเป็นสติกเกอร์ Nature Plus เป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมแบบนี้นะคะ สองนะคะ มีป้ายสคบแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีป้ายสคบนะคะ คุณลูกค้าห้ามรับประทานนะคะ ระวังจะเป็นของปลอมนะคะ นี่ค่ะ มีอย.จดแจ้งเลขอย.หนึ่งสามสี่ศูนย์สองแปดหกหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามนะคะ มี คิว อาร์ Code นะคะ ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าซื้อไปนะคะ ให้ขูดนะคะ ขูดตรงนี้นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรวจสอบของแท้นะคะ แล้วก็มีคุณลูกค้าถามมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าซื้อนมผึ้ง ไปนะคะ กลัวทานไม่หมดนะคะ แล้วหมดอายุก่อนนะคะ นมผึ้งของเรานะคะ นี่นะคะ วันหมดอายุนะคะ เดือนเจ็ด ปีพศสองพันยี่สิบสามนะคะ อยู่ได้ถึงสามปีนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าทานแล้วจะหมดหมดอายุก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ของเรานะคะ ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี แล้วก็ฮาลาลนะคะ จากประเทศออสเตรเลียนะคะ คนมุสลิมก็สามารถทานได้นะคะ คือ เรื่องความปลอดภัยนะคะ นมผึ้งเนเจอร์คิงอันดับหนึ่งนะคะ มีขายมานาน ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นมผึ้งนะคะของเรานะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ นมผึ้งของแท้ต้องเปลี่ยนสีได้นะคะ แนะนำควรให้เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ จะดีที่สุดนะคะ เพื่อรักษา เพื่อรักษาคุณภาพของนมผึ้งไว้นะคะ อืม นี่นะคะ สินค้าของเราเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ รีบสั่งกันเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่านมผึ้งเนเจอร์คิงนะคะ ตอนนี้นะคะ จัด จัดแบบว่าส่งเข้ามาลำบากนะคะ เพราะว่าติดโควิดนะคะ ระวังของจะขาดนะคะ ของจะขาดตลาดนะคะ ก็ ฝากคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ของแท้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ